ชาวธนูฟื้นคืนชีพได้แล้วจ้าลุกมาฟังคลิปนี้ก่อนอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะแม่หมอมั่นใจเลยว่าธนูเนี่ยรู้สึกหมดแรงไปแล้วนะคะหลายๆท่านเนื่องจากว่าดาวเกตเนี่ยไปอยู่เรือนอริจนถึงวันที่9พฤศจิกายนนะคะแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณก็เดินไม่ปกติและอยู่ในภพมรณะถึงแม้จะได้ตำแหน่งมหาอุดก็ตาม หลักๆเลยบางคนอาจจะเกิดภาวะเหนื่อยใจ เพราะมันเจออะไรหลายๆอย่าง บางคนอาจจะรวมถึงสุขภาพร่างกายด้วยนะคะแต่คุณจะค่อยๆฟื้นค่อยๆดีขึ้นนะ ประมาณวันที่9พฤศจิกาดาวเกตอยู่ภพปุตตะแหละเนี่ยจังหวะเนี้ยคุณจะเริ่มสู้เริ่มลุยได้แล้วนะคะแล้วก็การที่ดาวพฤหัสเขาเดินมาแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวธันวาเขาเดินกลับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินปกติคือปีหน้าเขาเดินมาดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวตนของคุณเขาเดินมาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้ทบทวนว่าคนแบบไหนสิ่งใดแบบไหน ที่คุณควรตัดออกจากชีวิต หรือแม้กระทั่งบางสิ่งบางอย่าง คุณควรปล่อยมือได้แล้ว นะคะมาเพื่อให้บทเรียนของคุณได้ทบทวนทีนี้ความโดดเด่นของธนูในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเสียงก็จะ แหบๆหน่อยนะคะขออภัยด้วย คือเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนลาภผลลาภะลาภผลได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะสิแล้วดาวพุธ นะดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็มากลุ่มกันอยู่ในนี้อาทิตย์ก็มาอีกนะคะนะเกตเขาเล็งกันอย่างนี้สวยๆเลยและดาวเจ้าเรือนภพวินาศอังคารค่อนข้างจะเข้มแข็งได้ตำแหน่งเป็นเกษตรอย่างหนึ่งก็เลยก็คือว่า บางคน ไปช่วยเหลืออะไรใครนะแบบเป็นตัว support ตัวประสานงานอาจจะได้ดีได้ค่าคอมมิชชั่นได้ connection ได้โอกาสงานเสริมงานเพิ่มมีช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มเติม ช่วงนี้เลขพวกนี้เป็นเลขแห่งการประสานงานการติดต่อหรืออะไรก็ตามที่คุณมีประสบการณ์ความชำนาญความเชี่ยวชาญอาจจะนำมาซึ่งการสร้างรายได้ได้ใครจะเริ่มเข้ามาสู่โลกออนไลน์มันอาจจะยากขึ้นนะต้องยอมรับว่าโลกออนไลน์อาจจะยากขึ้นแต่จังหวะดวงดาวของคุณค่อนข้างดีแล้วก็อะไรที่เป็นความชำนาญเป็นไอเดียเป็นความสามารถศักยภาพของคุณถ้าจะเริ่มต้องเริ่มได้เลยนี่ศักยภาพคุณสูงนะช่วงนี้ นะคะแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ connection ดีอะไรดีแต่ดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยก็ถือว่า คือเขาอยู่ในเรือนภพมรณะดาวทุกดวงเรือนทุกเรือนมีทั้งข้อดีและข้อเสียแม่หมอจะแนะนำอย่างนี้นิดนึงยังไงก็ถือว่าดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยไม่ค่อยเข้มแข็งแข็งแรงสักเท่าไหร่การที่จะไว้ใจอะไรใครเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับคุณนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณ กลางเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์เองก็จะตามมาอยู่กับอังคารในภพวินาศ ข้อดีก็คือว่าบางคนอาจจะได้งานเสริมงานเพิ่ม กินส่วนต่างส่วนแบ่ง งานลับๆไม่เปิดเผย หรืองาน support งานบริการงานดูแลคุณจะโดดเด่น แต่ข้อเสียก็คือว่าบางครั้งบางคราคุณต้องระมัดระวังศัตรูคู่แข่งหรือคนที่คุณทำงานด้วย อาจจะไม่ได้แบ่งผลประโยชน์ให้คุณชัดเจนมีลับลมคมใน อาจจะมีศัตรูในที่ลับนี่แหละคือสิ่งที่คุณระมัดระวังต้องระมัดระวังนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะเคิมๆได้ง่ายนะคะ เชื่อได้ง่ายในบางจังหวะ นะ เพราะธนูก็ต้องยอมรับว่าบางจุด คุณอาจจะอ่อนแอแต่ไม่สามารถอธิบายหรือบอกให้ใครได้รับรู้ ธนูเนี่ยส่วนมากนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือปัญหาของ ครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่จากครอบครัวก็ระมัดระวังการใช้อารมณ์หรือการทะเลาะกับครอบครัวได้นะคะ โดยเฉพาะเข้าสู่เดือนสักเดือนเนี่ย เริ่มก็กลางๆเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยคุณต้องระวังนะ อะไรที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อ อะไรที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความต้องการของคนในครอบครัวได้ และเรามันส่งผลเสียต่อเรา แม่หมอบอกแล้วว่าช่วงนี้เราต้องตัดบางอย่าง นะ แต่ไม่ทำร้ายใคร หลักๆอย่าทำร้ายตัวเอง เนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงกลับมาพูดถึงเรื่องงานนะคะ เรื่องงานนี่เด่นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ตกงานอยู่แม่หมอว่าคุณอาจจะได้งานเสริมงานเพิ่มช่วงนี้ และผลประโยชน์ค่อนข้างดีนะคะ การเสี่ยงดวงก็นับได้ว่า แม่หมอให้ไปในเรื่องของการประสานงาน การติดต่อนะ อาจได้โอกาสดี ได้กินค่าคอมเนี่ยคุณมีโอกาสสูงได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเสี่ยงดวง เสี่ยงดวงคือเล่นเลขเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันเอางี้ว่าแม่หมอไม่แม่นในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะ เรื่องหวยสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานแม่หมอว่าคุณดีนะ อาจจะได้ connection ดีๆ ได้โอกาสอะไรมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน นะ เนี่ยการเงินมันก็เงินสดอะดาวศุกร์คือเงินสดอะก็ยังเป็นเกษตรอยู่ลาภผล เพราะฉะนั้นมันก็สอดคล้องกับที่แม่หมอบอกแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่ม เงินเข้านะ แต่ก็ระมัดระวัง เนี่ยวินาศน่ะมันแข็งแรงอยู่ ระมัดระวังว่าบางครั้งมันมีรายจ่าย เกิดขึ้น เงินหายไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องจ่ายแบบไม่รู้ตัว และก็ที่สำคัญนะเดี๋ยวดาวพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศนะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพอย่าได้ไปค้ำไข่ ค้ำประกันใคร อย่าได้ไปให้ใครหยิบยืมเน้นย้ำนะ ลำบากนะ ต่อให้คนคนนั้นเป็นคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง คุณต้องระวังว่าจะทำให้คุณเดือดร้อนได้หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทใกล้ชิดนะเอาเป็นว่าทำอะไรก็แล้วแต่พึ่งตัวเองอย่าคิดพึ่งคนอื่นจนมากเกินไปอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปต่อให้เขาใจดีขนาดไหนคุณยังไม่ค่อยเข้มแข็ง โอเคนะความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์ก็สวยนะดาวพุธก็ดีนะคะแต่พอช่วงกลางๆเนี่ยอาทิตย์กับ 1-3 มาจับคู่กันก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรักถ้าใครยังดีอยู่นะคะก็อย่าใช้อารมณ์อย่าแรงนะคะคนโสดเนี่ย แม่หมอว่าคุณอาจจะมีแนวโน้ม นะพบรักโลกออนไลน์หรือแบบ เจอกันในสถานที่แปลกๆบางคนไปปฏิบัติธรรมไปทำกิจกรรมเผอิญเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่คาดคิดก็มีสิทธิ์ได้นะคะส่วนสุขภาพร่างกาย เห็นไหมตลอดทั้งคลิปเนี่ยแม่หมอจะเน้นในเรื่องของสุขภาพของธนูมากที่สุด นะคะก็คือ พฤหัสเขาไม่แข็งแรงอะเนาะแล้วมันเป็นดาวประจำตัวตนของคุณด้วยก็คือการพักผ่อนคุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ อย่าเครียดจนเกินไปโดยรวมโดยสรุปนะแม่หมอมองว่าเดือนนี้สำหรับธนูเนี่ยการให้กำลังใจที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเส้นทางของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้นแต่คุณต้องมีบทเรียนและเรียนรู้คุณต้องรู้ว่าสิ่งไหนใครคนไหนที่ควรจะปล่อยคุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะอย่าทำอะไรที่มันไม่เข้าท่าและเสียเวลาอย่าไปเสียเวลาเสียการลงทุนกับคนที่มันไม่คู่ควรนะตัวคุณมีศักยภาพความสามารถนะเพราะฉะนั้นมั่นใจตัวเองเยอะๆอย่าไว้ใจใครจนมากเกินไปนะคะเอาละธนูอย่าทำอะไรไร้สาระทำอะไรให้มันจริงจังพึ่งตัวเองให้มากๆแล้วดวงคุณจะดีการที่ดาวพฤหัสเดินมาครั้งนี้นะคะมาให้คุณได้เรียนรู้มาให้คุณได้รับทราบว่าชีวิตของคุณมันควรจะทบทวนได้แล้วหรือเปล่า การที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพมรณะข้อดีก็คือภพมรณะคือการเปลี่ยนแปลง ต้องจบต้องเปลี่ยนต้องตายจากสิ่งเดิม นะนี่คือรอบแรกรอบหน้าเดินปกติ นะคะคุณจะเติบโตได้อย่างงดงามรักษาสุขภาพด้วยจ้ะธนูไปเลือกไพ่กันค่ะดวงดีนะมีโชคลาภแต่โดดเด่นเรื่องโชคลาภการทำงานค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์ชาวธนูก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กอง กองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับชาวธนู <coughs> ขออภัยนะคะ ที่เลือกไพ่กองที่1วันนี้นะคะ คลิปนี้เรา10ใบไปเลยนะ ไม่ได้เปิดนาน โอ้โห เดี๋ยว3ดาบอ่ะ มันก็ตรงนะ อย่างที่บอกอ่ะว่า คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยใจ ล้าล้าทำอะไรแล้วมันไม่สบายใจนะคะ เดี๋ยวดูก่อน แม่หมอจะใส่ฟีลลิ่งทำไมเนี่ย <laughs> เห็นแล้วมันเหนื่อยอ่ะ เนี่ยดูสิ คุณไม่ต้องกังวลนะ เอาจริงดวงคุณอะ ช่วงเนี้ย มันเน้นในเรื่องของจิตวิญญาณมากกว่า คือสถานการณ์ โอ้ยเปลี่ยนไพ่มา <laughs> คืออย่างนี้นะ คือว่าบางครั้งเนี่ย สถานการณ์บางอย่างมันก็เหมือนเดิมแหละ แต่คุณแค่เบื่อไง คุณแค่เหนื่อย เนี่ยมันมีสเตนเนี่ย มันต้องทำอะไรหลายๆอย่าง เนี่ยคุณคิด จะเริ่มต้นจะทำงาน เนี่ยเห็นปะ แต่คุณสังเกตไหม เนี่ยมุมเนี่ย มันมีแต่ความลังเล สิ่งที่อยากได้มันก็ไม่ถูกใจ ทั้งๆที่คุณใช้ความพยายามมากขนาดไหน คุณนะก็พยายามศึกษาวางแผนเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไพ่กองนี้ไม่ได้บอกว่าดวงคุณแย่ แต่สภาวะที่คุณเจอต่างหาก ไพ่กำลังอาจจะอยากปลอบโยนคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ หรือสภาวะจิตใจที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตของคุณน่ะ มันไม่เห็นขยับไปทางไหนเลย ไม่เห็นมันจะเป็นเหมือนใครเขาเลย เอ๊ะ ทำไมชีวิตฉันจะต้องมีปัญหาฉันเบื่อจังเลย ทั้งๆที่ฉันน่ะ พยายามจะไขว่คว้า พยายามที่จะไปข้างหน้า พยายามจะอดทน พยายามที่จะใช้ความพยายาม คุณไม่ได้ยอมแพ้นะ คุณทั้งศึกษาเตรียมการนู่นนี่นั่น แต่สภาวะที่คุณเจอมันกดดัน แต่หลังจากวันที่10แม่หมอว่าการเริ่มต้นของคุณจะดี ไม่ต้องกังวลใจ นะคะ เยียวยาตัวเองไม่มีใครเยียวยาคุณได้ และแม่หมอก็เชื่อเหลือเกินว่าธนูสามารถที่จะเอาตัวเอง มาลุกขึ้นสู้ได้นะ เดี๋ยวคุณหาจุดมุ่งหมายเดี๋ยวคุณก็กลับมาฟื้นเหมือนเดิม ทีนี้ใครจะทำอะไรช่วงแรกอาจจะยากหน่อยนะ จะทำออนไลน์จะศึกษาจะลุยทำไอ้นู่นไอ้นี่นะ เมจิเชียนไง มีความชำนาญความรอบรู้อะไรจะทำอะไรใช้ความอดทน หลังวันที่10คุณถึงจะชนะ แต่ต้นเดือนเนี่ยน่าจะอยู่กับความคิดความเครียดความสับสนนะ บางคนทำอะไรแล้วก็รู้สึกจุกจิกมีปัญหา บางคนทำงานแล้วนะ connection ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูจะพึ่งพาไม่ได้หรือมีปัญหานะ โดนเอารัดเอาเปรียบต้องระวัง คุณเหนื่อยบางคนก็อาจจะมีปัญหากับครอบครัวที่บ้าน เนี่ยมันเบื่อไปหมดนะอารมณ์มันเบื่อไปหมดแต่พอเนี่ยอ่ะแม่หมอให้เลยหลังวันที่10คุณดีขึ้น คุณจะกลับมาเข้มแข็งขึ้นต่อให้ณวันนี้ยังยืนอยู่ที่เดิมแต่คุณจะเข้มแข็งและคุณก็ตัดสินใจแล้วว่าความเด็ดเดี่ยวของคุณเนี่ยจะไปข้างหน้า ไพ่ปลอบใจนะไม่ได้หมายถึงสถานการณ์ที่คุณจะต้องเจอแต่ปลอบใจเยียวยาจิตใจคุณได้ประมาณนี้ว่าเฮ้ยไม่ว่าจะเจออะไรก็เข้าใจว่ะอารมณ์แบบนี้เลยก็เข้าใจนะเข้าใจแหละคุณเจอมาเยอะแต่ คุณไม่ต้องห่วงเพราะทุกครั้งคุณก็ฟื้นและยืนได้ด้วยตัวเอง คุณยังทำได้และคุณก็ยังเก่งคุณยังเป็นคนฉลาดคุณยังเป็นคนมีความสามารถเหมือนเดิมเดี๋ยวคุณก็ทำได้ ลงมือทำใครจะเอาชนะคุณได้อดทนหน่อย นี่ประมาณนี้เดี๋ยวคุณจะเด็ดขาดด้วยตัวคุณเอง นะช่วงแรกๆอาจจะไม่มั่นใจช่วงนี้ระมัดระวังคนนินทาเพื่อนร่วมงานหรือคนที่คุณทำงานด้วยผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว ความรักความสัมพันธ์เบื่อค่ะเบื่อบางทีไม่ถูกใจ ไม่ได้ดังใจสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจ นะเอานะ สุดท้ายแล้วบอกแล้วว่าธนูจะตัดทุกอย่างได้หรือเปล่าไม่รู้แต่พอช่วงกลางเดือนหลังวันที่9ที่10เนี่ยคุณจะเข้มแข็งขึ้นคุณจะหาจุดโฟกัสของคุณได้ดีส่วนเรื่องของการเงินก็เหมือนกันหน้าที่ความรับผิดชอบคุณสูงนะ คุณอ่ะอาจจะกำลังพยายามทำอะไรอยู่ด้วยซ้ำไปเพื่องานเพื่อเงินนะไพ่กองนี้เหมือนคุณพยายามให้กำลังใจตัวเองสูงมากเลยอ่ะ สำหรับคนที่สมมุติว่าเฮ้ยฉันดวงดีฉันฟังแล้วฉันดวงดีก็หมายความว่าช่วงแรกๆเนี่ยงานค่อนข้างหนักนะคุณอาจจะเจอภาวะความกดดันการแข่งขันหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะโดนเอารัดเอาเปรียบหรือเปล่าแต่คุณยังมีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถอยู่ศักยภาพของคุณสามารถตอบโจทย์ได้สามารถไปข้างหน้าได้นะจงใช้ความพยายามความอดทนสิ่งที่คุณกำลังทำอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเล็กนะพวกสเตนมันเรื่องใหญ่ทั้งนั้น นะลุยไปข้างหน้าค่อยๆคิด นะการเงินอะไรก็แล้วแต่ระมัดระวังวางแผนอย่าไว้ใจใครจนมากเกินไปบางคนมีหนี้มีสินแต่สุดท้ายคุณจะผ่านมันไปได้ นะคะ มีอะไรอีกล่ะโอ้สภาพแบบนี้ไพ่ออกมาแบบประมาณแบบนี้ เน้นย้ำนะมันไม่ได้หมายความว่าดวงคุณไม่ดีแต่ไพ่แค่กำลังให้กำลังใจคุณ ไม่ว่าจะเครียดอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวคุณฟื้นกลับมาเป็นธนูเมื่อไหร่ก็ตามมาดูกันซิว่าจะเจอของจริงความเป็นธนูได้หรือเปล่าอ่ะใครจะมีปัญหากับคุณเดี๋ยวให้คุณกลับมาเข้มแข็งแข็งแรงก่อนหลังจากวันที่9ฮึกเหิมแล้วจ้ะอ่ะลองดูนะเพราะฉะนั้น เยียวยาให้พอพักให้พอเดี๋ยวกลับมาเป็นของแรงของจริงไม่เชื่อก็คอยดูธนูทำได้นะกำลังใจเต็มเปี่ยมแม่หมอกอดกอด คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ชาว ลัคนาราศีธนู รอบนี้เราเปิดไปเลย10ใบ เมื่อกี้เขาร้องไห้กันไปแล้วนะไพ่กล่องที่1เดี๋ยวแอบดูก่อน เอายังพอได้อยู่ นะคะพอได้อยู่พอได้อยู่ไม่ร้องไม่ร้อง <coughs> นี่ก็พอกันเลย <laughs> มันเซ็งอะไรนะธนูมันเบื่ออะไรกันนะ คือคลิปเดือนนี้นะ หลายๆราศีอ่ะเหมือนไพ่อารมณ์แบบให้กำลังใจอ่ะนะคะจะไม่ค่อยได้ทำนายแบบฟันธงมาเลยอันนั้นอันนี้นะแต่เหมือนว่าทุกราศีอ่ะมันมีความท้อๆธนูก็แปลก แล้วมันตรงกับดวงโหราศาสตร์แล้วมันไพ่กองที่หนึ่งก็ขึ้นอารมณ์เดียวกันนะ ไพ่บอกว่าเมื่อมันมีแฮงแมนนะบางอย่างคุณต้องรอ คำว่าแฮงแมนเนี่ยภาวะหยุดนิ่งถูกแช่แข็งเนี่ยมันถูกอยู่อย่างเงี้ย รอทำอะไรก็แล้วแต่ใช้ความอุทิศตัวแปลว่าทำนาน อุปสรรคของคุณคุณอาจจะโดนนินทาเจอการแข่งขันคู่เปรียบเทียบนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดดีบ้างหรือคนที่คุณดีลงานพูดดีบ้างไอ้นั่นบ้างแต่ดูไม่ชัดเจนบางอย่างกลายเป็นต้องรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเนี้ย จะทำอะไรโอกาสมันมีแหละแต่ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีว่า บางสิ่งบางอย่าง อาจจะไม่ชัดเจนและบางสิ่งบางอย่างต้องอดทนรอบ้าง อย่ารีบร้อน ใครชวนลงทุนอะไรถ้ามันเสี่ยงคุณต้องคิดประเมินสถานการณ์ด้วยตัวของคุณเอง นะคะคุณต้อง คิดวิเคราะห์ให้ดีบางคนเงินมันเข้ามีผลประโยชน์เข้ามาแต่มันชัดเจนหลักๆโดนเอาเปรียบไหมชัดเจนไหมคุณต้องดูให้ดี พวก8ถ้วยเนี่ยอารมณ์คุณประมาณแบบเนี้ยแปะ ฉันไปแล้วฉันเบื่อถ้ามันไม่ได้ดั่งใจทำอะไรแล้วมันไม่ได้จะก็จากไปนะไพ่บอกเฮ้ยบางอย่างรอก่อนไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆนะใช้เซนส์ใช้สติปัญญาของคุณค่อยๆไต่ตองแต่มองอะไรให้ชัดเจน โอเคนะ ถ้าจะลงทุนช่วงนี้หรือรอไปก่อนเนี่ย หรือประมาณว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตฉันมันเป็นยังไงอ๋อไพ่บอกมันหยุดนิ่งคุณรอไปก่อนดูเด็สุดท้ายปิดเด็กคิงครับคืออยากออกไปอะยังไม่ได้ไปไหนอะช่วงนี้การขยับเขยื้อนอะไรมันอาจจะต้องวางแผนคิดค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ เนาะ ดูเซ็งๆเบื่อๆแต่คนก็จ้องจะเล่นคุณหรือคุณมักจะมีปัญหาอยู่แหละนะมักมีปัญหากับคนเนี่ย ทีนี้ในเรื่องของการเงิน สถานการณ์แบบนี้นะสองเหรียญคือเงินมันผ่านมือตลอดแหละเงินมันผ่านมือตลอดแต่ค่าใช้จ่ายก็มาตลอดบางคนมีค่าใช้จ่ายการรักษาการเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นหรือไอ้นู่นพังไอ้นี่เสียค่าใช้จ่ายมันก็มาตลอดเหมือนกันแต่เงินก็เข้าตลอดนะ บางอย่างงานบางอย่างกำลังขับเคลื่อนแหละแต่คุณต้องรอ นะเอาเรียกเลยว่าเงินผ่านมือตลอดส่วนความรักความสัมพันธ์ ช่วงเนี้ยธนูพร้อมทิ้งทุกคนนะ คนรักอ่ะก็อาจจะมีแหละบางคนนะยังความรักยังดีอยู่แต่ถ้ารู้สึกว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องคุณก็อาจจะปลีกวิเวกกับช่วงนี้นะ แบบ ถ้าไม่ชัดเจนถ้าไม่ใช่คุณก็รู้สึกทำใจหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคู่เป็นครอบครัวคุยกันแล้วกันแต่ธนูช่วงนี้จะคุยหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเซ็งๆเบื่อๆอยากอยู่เงียบๆคนเดียว นะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า คนโสดเหรอคนโสดอ่ะแม่หมอมองว่าในจังหวะแบบนี้ในเรื่องของความรักอ่ะ เข้ามาก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอยากจะรักสักเท่าไหร่ มันต้องเหมือนไพ่บอกว่าเฮ้ยถ้าใครเข้ามาคุณเลือกให้ดีก่อนรอไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ นะคะ อารมณ์คล้ายๆกันเลยแม่หมอไปไม่ถูกเลยเหมือนแค่ไพ่บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร บางอย่างมันต้องใช้ความอดทนและคุณก็อดทนมาตลอดนะคะมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องหาจุด เพื่อตัวของคุณเองบางอย่างพุ่งไปมันเสียหายก็อย่าไปทำคิดอะไรให้รอบคอบ มองอะไรให้ชัดเจน นะ คุณเขารู้ไพ่เขารู้ว่าคุณเจ็บคุณเหนื่อยคุณล้า นะถือว่าช่วงนี้พักผ่อนบ้างก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้นะ แต่อย่าเพิ่งถอดใจชีวิตของคุณอ่ะมันกำลังและกำลังและกำลัง นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆฮิวใจด้วยแต่ไพ่พวกนี้ดีอย่างนะอะไรที่เป็นความชำนาญหรือที่คุณทำมาตลอดอ่ะมันยังเป็นสิ่ง ที่สร้างเงินได้ถ้าไปถามว่าทำอาชีพอะไรดีอะแฮงแมน ก็อาชีพที่คุณมีความชำนาญที่ทำมานานๆอ่ะ นะคะ นะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งรีบแม่หมอยังอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้คุณเสมอธนู คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะชาวธนู <laughs> ฉันจะบอกอะไรหมอจะบอกอะไรให้1 2อ่ะเหมือนคน กำลังหมดแรงอ่ะ นะเดี๋ยวไพ่กองที่3จะต้องโดดเด่นขึ้นมานะ มันก็น่าแปลกนะ มันก็น่าแปลกนะตั้งแต่ทำคลิปมามันแปลกอ่ะ จะไม่เชื่อก็ได้นะเพราะว่า บางทีพอโหราศาสตร์มันแปลแบบเรื่องป่วยใจป่วยอะไรไอ้ไพ่บางครั้งมันก็จะแปลเอาไปอย่างนั้นนะเห็นไหมไพ่กองแหมโอ้มันขึ้นนะมันขึ้นใครเลือกกองที่3เนี่ยมันจะสดใสหน่อยเนี่ยแต่ก็ยังมีการต่อสู้นี่นะระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้าคนที่เนี่ยคุณแฮงแมนเนี่ยคุณรออ่ะ บางทีก็อะไรก็ไม่รู้ เบื่อนะเนี่ย เฮ้ย ธนูคุณระมัดระวังการทะเลาะกับคน กับลูกค้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ บางอย่างใช้ความอดทนหน่อยนะ บางอย่างเนี่ยอย่าพยายามไปสร้าง อะไรที่คุณไม่รู้จัก อาทิเช่น อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวหน่อยดาวพุธเนี่ยมันจะเข้าวินาศ อย่าไปค้ำอย่าไปช่วยเหลืออะไรใครอย่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรที่มันเป็นเนี่ยมันเนี่ย เห็นนะ เนี่ยมันมีอะไรรัดเนี่ยเป็นบ่วงอ่ะคือไปค้ำประกันไปมีส่วนกู้เงินไปส่วนช่วยเหลือใครคุณเดือดร้อนนะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมในช่วงนี้อาการแข่งขันน่าจะสูงหรืออาจจะมีการแบบเขาเรียกอะไรการ เด็กใครเด็กมัน การสร้างอำนาจขึ้นมาแล้วคุณอาจจะโดนนินทา อยู่ในสภาวะอึดอัด ไม่เป็นไรปล่อยมันไปนะคะแต่จำไว้ว่าอย่าไปสร้างบ่วงสร้างภาระอะไรกับใครคุณจะรับเละเลยล่ะ นะคะอันเนี้ยดิ้นไม่หลุดเลย เนี่ยใครให้ใครกู้หนี้ยืมสินเป็นเจ้านงเจ้าหนี้นะ อย่าประมาทก็แล้วกันนะอย่าประมาทนะถึงแม้หมอจะบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มีรายได้เสริมไปปล่อยเงินกู้เตรียมตัวจ้ะระมัดระวังเถอะนะจะคิดจะเสี่ยงจะลงทุนไม่เอานะ Justice เนี่ยเขาบอกเลยนี่คือไพ่ตำแหน่งของคุณคือทำอะไรให้มันรอบคอบมีตาชั่งอยู่ในกรอบความถูกต้อง7เหรียญเนี่ยพวก7เหรียญเนี่ยต้องรดน้ำพรวนดินกว่าดอกจะออกดอกออกผลแบบว่ามันไม่มีอะไรฟุกทุกอย่างมาจากการลงมือทำมันอาจจะมีความเหนื่อยนะแต่คุณจะมีความสำเร็จแต่อย่าไปทางลัดอย่าไปเชื่อไว้ใจอะไรใครมากจนเกินไปนะคะเนี่ยตำแหน่งเนี้ยรวมถึงคนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะสร้างภาระหนี้สินแบบตกอกตกใจให้กับคุณก็ได้ระวังให้ดีนะ แล้วคุณเบื่อ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ถ้าเกิดอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องแต่ถ้าเกิดธนูท่านใดไปสุ่มเสี่ยงเรื่องการอะไรที่มันเกี่ยวกับกฎหมายช่วงนี้คุณอาจจะโดนได้นะถ้าเกิดคุณผิดนะคุณอาจจะโดนได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ผิดคุณก็อาจจะเป็นผู้ฟ้องได้เช่นเดียวกัน นะคะต้องระมัดระวัง เดี๋ยวนะธนูเหรอ ธนูเนี่ย จะเดินทางไปต่างประเทศเอกสารอะไรก็ให้มันถูกต้องนะระมัดระวังนิดนึง ทีนี้นะคะ ถ้าอย่างนี้ถ้าจะลงทุนจะอะไรอ่ะแม่หมอเน้นย้ำว่า งานฝีมือคุณอะศักยภาพคุณอะดีกว่าอะไรที่คุณทำจนชำนาญเชี่ยวชาญอะถึงแม้ว่าคุณจะเบื่อมันไม่มีทางลัดนะจังหวะแบบนี้ไม่มีทางลัดทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะอย่าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครที่ไม่ได้ส่งผลดีกับคุณเน้นย้ำ เน้นย้ำเลย แล้วก็ ช่วงนี้แรงไม่ได้นะแรงก็แตกหักทันทีเอาความรักเหมือนกันความรักก็เหมือนกันค่ะบางคนอาจจะเสียดายคุณนะ คนเก่าอาจจะเสียดายคุณแต่ว่าบางอย่างก็ช่างมันเถอะ คุณอย่าไปลังเล นะเพราะกลับมาก็อาจจะไม่ได้ดี นะคะหรือใครมีคู่มีแฟนมันอยู่ในจังหวะที่ ไม่ได้เติมเต็มกันนะคะตัวคุณเองก็ทำตามหน้าที่ได้ดีที่สุดก็ระมัดระวังการใช้อารมณ์ในช่วงของกลางเดือนคนโสดเหรอแม่หมอว่าคุณไม่คิดที่จะมีแฟนช่วงนี้นะคุณอยู่ในจุดของคุณคุณทำงานทำหน้าที่ของคุณมากกว่าแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพค่ะช่วงนี้ใครติดสินบนอะไรนะใครสายมูสายอะไรไปแก้ซะนะไม่งั้นช่วงนี้คุณจะส่งผลมาก3กองเนี่ยเกิดอาการคล้ายๆกัน นะมันเหมือนกับเป็นจังหวะที่คุณล้าๆเหนื่อยๆติดขัดอะไรก็ไปแก้ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด อยู่บนพื้นฐานความถูกต้องการเงินคุณได้จากศักยภาพความสามารถของคุณแน่นอน นะคะ ขอให้คุณโชคดีมันมีความสำเร็จอยู่แต่อย่าพยายามทำอะไรที่เสี่ยงทำอะไรที่วุ่นวายอย่าแรงแค่นั้นนะทำอะไรให้มีตาชั่งใครก็จะทำอะไรคุณไม่ได้ทำอะไรให้ถูกต้องธนู